สวัสดีเพื่อนๆ นักจุกตีนไหม้ทั้งหลายนั่นเองครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Identity V นั่นเองเนาะผมจะมารีวิว skin คาซึมิจาก Persona ห้า Royal นั่นเองเนาะตอนนี้เขาแจกเป็นเอ่อแจกเป็น skin ฟรีนะ เราแค่ไปเล่นกิจกรรมแป๊บเดียวนะ วันเดียวก็ได้แล้วนั่นเองครับ ไปเล่นประมาณ สองสาม ตาก็ได้แล้วนั่นเองครับ ก็ถ้าเกิดใครเอ่อผ่านมานะก็อย่าลืมเข้าไปเก็บกิจกรรมด้วยนะครับ skin เนี้ยแจกฟรีนะครับ บอกไว้ก่อนนะ นี่ผมมองว่าเออ ก็โอเคนะสำหรับ skin แจกฟรีนะผมมันก็แบบไม่ได้แข็งเหมือนใครเอาสเปรย์มายัดใส่หัวนะ สมัยก่อนเนี่ยมันจะมี skin หนึ่งอ่ะผมมันแข็งมากเลยไม่มีขยับเลยนะ ตอนนี้เขาก็มีการปรับแอนิเมชันแล้ว โอเค ตอนนี้มาดูที่เกมนะ ตอนนี้ผมแอบไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะ hunter เห็นตัวเริ่มเทิมเลย ผมสามารถใช้เราสามารถใช้ trick นี้นะเออวิ่งกลับย้อนหลังเนี่ยวิ่งกลับย้อนหลังสวนเนี่ยเอออันนี้ก็พอใช้หลอกบ้างได้นะ แต่ว่าทางที่ดีก็คือต้องใช้ร่วมกับไอ้คาถาของมันนั่นแหละนะมาหลอกไปอีกทางหนึ่งนะอันนี้ สมสำหรับตัวเออนี้นะครับ ก็เป็น Pharaoh Lady เนาะก็เออส่วนตัวยังมองว่าเอาจริงๆนะถ้าเกิดใครไม่มีตัวแล้วจะซื้อตัวเรามาเล่นนะ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณอยากลองเล่น skin นี้ดูให้เอ่อไปหาบัตรเช่าตัวละครแล้วก็ลองเล่นดูนะ เพราะว่า ตัวมันค่อนข้างจะเฉพาะคนอยู่พอตัวนะ เพราะว่าเอ่อผมเอาจากประสบเอาเอามุมมองส่วนตัวเลยนะล้วนๆเลยนะ ผมกลายเป็นผมกลายกลับเป็นผมความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเหมือนกับว่าเล่นแม็กยังจุก ง่ายกว่าอีกมั้ง <laughs> เอาจริงๆนะคือแบบแม็กมันยังมีหุ่นทำอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะคือ ถ้าเกิดถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ในสถานะล่องหนนะไอตัวไม้คาถาแทบใช้อะไรไม่ได้เลยนะเออ ผมกลับกลับกลายเป็นว่าเหมือนเราได้เล่น Mechanic เวอร์ชันปกติอะไรแบบนี้นะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ว่าตัวละครมันไม่เก่งยังไงนะเอาจริงๆตัวละครเนี่ยไอตัวล่องหนนะ สำหรับผมนะถ้าพูดในมุมมอง hunter เนี่ยบางทีก็ก็น่าปวดหัวนะคือแบบ อยู่ๆดีๆก็หลงอะไรก็มีนะผมหลงเพราะตัวไอตัวล่องหนของมันอ่ะบ่อยมากเลยนะคือ อยู่ๆเอ้าล่องหนหายไปไหนอะคุณเฮ้ยหายไปไหนหาไม่เจอคือคือผมว่าไอคนที่เล่นเก่งเล่นเป็นเนี่ยไอล่องหนเนี่ยก็ถือว่าล่องหนเนียนมากเลยนะคนบางคนเล่นคือเนียนเนียนนะเออผมบอกเลยว่าโคตรเกรียนเลยตัวนี้ แต่ว่าอ่ามันอาจจะเล่นยากนิดนึงตรงที่ว่าคุณถ้าคุณสังเกตนะครับ มันไม่มีอะไรเลย ตัวมันไม่มีอะไรเลยคือเรียกได้ว่าตัวเปล่าเล่าเปลือยอ่ะเออมันตัวเปล่าเลยไม่มีอะไรเนาะเพราะฉะนั้นผมก็ อาจจะต้องพูดอย่างนึงว่าเออมันก็อาจจะนั้นนะเนี่ยครับผมปาเออหลอกไปอีกทิศทางหนึ่งนั่นเองเนาะแล้วผมวิ่งแยกนั่นเองครับทีนี้ hunter ก็ต้องเดาใจแล้วแหละว่าเราจะไปทางไหนนั่นเองเนาะซึ่ง hunter เดาผิดครับแต่ถ้าเกิด hunter เดาถูกอิบอายแน่นอน จังหวะนี้ผมก็กดย่องมานะจะได้แบบไม่ทิ้งรอยเท้าไว้นั่นเองเนาะเนียนๆหน่อยเนียนๆหน่อย ก็ตัวละตัวละครอย่าง Pharaoh Lady เนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะผมว่าติ๊กต่างไปนิดนึงแล้วคือเรื่องของไอการดึงเปอร์เซ็นต์จากเครื่องเพื่อนนะถ้าเครื่องมันอยู่ใกล้ๆไม่ได้ไกลมากแล้ว hunter ไม่ได้โซนแล้วเปอร์เซ็นต์มันได้เยอะๆแบบ เจ็ดแปดสิบ อย่างเงี้ยผมว่าเดินไปเก็บง่ายกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิด hunter มันโซนอยู่หรือว่าเปอร์เซ็นต์เครื่องไม่ได้เยอะมากแบบ ยี่สิบเปอร์สิบเปอร์สามสิบเปอร์อะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆอันเนี้ยอาจจะไปเปิดเครื่องใหม่แล้วก็เชื่อมเปอร์เซ็นต์มาได้อะนะ อันนี้ก็อย่าพอผมเพราะบางทีอะเครื่องมันได้เยอะแล้วแล้วแบบเราไม่ยอมวิ่งไปเก็บดันเชื่อมเปอร์เซ็นต์อะแล้วตอนที่ hunter ก็ไม่ได้อยู่แถวนั้นอะเออบางทีเครื่องอาจจะช้ากว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะ อันนี้ก็ใครที่เป็น main Pharaoh Lady ยังไงก็ลองมาแชร์เทคนิคกันดูนะ เพราะว่าเออผมก็มือใหม่หัดเล่นตัวนี้อยู่ด้วยแหละ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกคือ skin นะ ก็เรามาดูที่เกมกันดีกว่านะ ตอนนี้ก็เครื่องเนี่ยเหลือ สองเครื่องแล้วนั่นเองเนาะ จริงๆก็ไม่ถึงสองเครื่องหรอก เพราะว่าอีกเครื่องนึงก็ปั่นอยู่นะ ตรงนู้นผมไม่รู้ว่าไม่มีใครไปเก็บเครื่องหรือยังไงนะ คือคิดว่าเพื่อนน่าจะไม่รู้ว่าตรงนั้นมีเครื่องด้วย ผมก็เลยดึงเปอร์เซ็นต์มาเลยดีกว่า เพราะว่าอีหวางอีเดินไปตรงนู้นก็ช้าเนาะ ผมก็เลยยืนปั่นตรงนี้ไปซะเลย ก็ไม่รู้คุ้มไหมนะ เออ แต่ว่าตอนนี้คือเครื่องเนี่ยใกล้จะเตรียมเรียบร้อยแล้วนะ จุดไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ แล้วก็ตอนนี้เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องจุดนั่นเองนะ คือผมต้องบอกก่อนนะว่า Persona ไฟว์ แจกรอบนี้เนี่ย ผมเนี่ยแอบไปมุกมิเปิดมานะ ดูไม่ได้เลย ผมได้อันนั้นด้วยช่างแต่งศพเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ผมได้ช่างแต่งศพด้วย แล้วผมอยากจะบอกว่ารอบก่อนผมจำได้ว่า Persona ไฟว์ มันเพิ่งมาไม่นานมานี้ไม่ใช่หรอ ใช่ไหม ไม่กี่เดือนเองนะ สี่ห้าเดือนได้มั้งไหม แล้วผมเพิ่งเปิดได้ไอ้ที่ผมรีวิว skin ไอ้ตัวต้นเรือไปอ่ะ ผมเพิ่งรีวิว skin นั้นไปกลับมาอีกแล้วอ่ะ Persona ไฟว์ เฮ้ย กลับมารัวมาก เรียกว่ากลับมารัวรัวรัวเลยนะ ผมก็เลยมองว่า เฮ้ย กลับมาบ่อยเหมือนกันนะเราน่ะ จากแต่ก่อนที่ Persona ไฟว์ นี้ ไอ ดี นี้ถ้าเกิดใครมี Persona ไฟว์ อ่ะ โคตรแพงเลยนะ สมัยนี้คือแบบว่า เฮ้อ ราคาตกระเบิดระเบ้อเลย เรียกได้ว่าตลาดแตก ตลาดแตกเลยคุณ <laughs> คือ ผมว่า crossover เนี่ยกลับมาได้เรื่อยๆเลยนะ ถ้ามันคุ้มค่าพอนะ ทางผู้พัฒนาเกมเขาก็บอกว่า เออ ถ้ามันคุ้มกูก็จะเอากลับมา เออ เขาก็ตอบอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละนะ เพราะว่า เออผมอยากจะ อ่าจริงๆนะ ตัวของ เอ่อ crossover เนี่ย Persona ไฟว์ เนี่ยมันกลับมาหลายรอบแล้ว แต่ก่อนนี่คือเขาบอกว่าถ้าเกิดมาเกินสอง ถ้ามาสองครั้งแล้วเนี่ย ส่วนมากจะไม่กลับมาแล้ว อ่า ซึ่งผู้เล่นก็ตีต่างกันเองแหละว่ามันไม่กลับมาแล้ว ตอนนี้นะครับ อ่า ทางด้านของผู้พัฒนาเกมก็บอกว่า อ๋ออ ตอนนี้นะครับ Persona ไฟว์ ก็มาน่าจะสี่รอบแล้ว เพราะฉะนั้น crossover นะครับ ถ้ามันคุ้มผมก็จะเอามันกลับมา เออ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ คือถ้ามันคุ้มอ่ะเขาจะทำแค่นั้นเอง แต่ว่าบาง crossover อาจจะเป็นเรื่องของค่าลิขสิทธิ์มันแพงก็เลยไม่คุ้มนะ เออ โดนบิงจ้วเข้ามานะครับ หน้าหักอะไรกันเลยทีเดียวนะ จริงๆแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นในสถานการณ์เกมจริงๆนะครับ ออกสามได้ออกไปก่อนเนาะ ไม่ต้องวิ่งมาแบบ อุ้ย พลังแห่งครอบครัว เราเป็นครอบครัว ครอบครัวไม่ทิ้งใคร เราจะมาตายด้วยกัน อันนี้ก็ถ้าเป็นในโหมดธรรมดาก็เฮฮาปาร์ตี้ตามสบาย แต่ว่าถ้าเป็นในโหมด rank ก็ เอ่อ ก็ถ้าเกิดไม่ได้มาด้วยกัน ถ้าไม่ได้มาด้วยกันก็อย่าเลยนะครับ ไม่อย่างนั้นเพื่อนร่วมทีมของคนอาจจะมอบกำลังใจให้ด้วยคำพูดที่ว่า เกมนี้สุดยอดเมื่อมีคุณ เอ้า ผมเหมือใช้ลูกเองเหรอ <laughs> น่าจะเพราะผมเห็น hunter มันหันหลังกลับมาจะเอาเราแล้วก็เลยก็ว่าเออลุกก่อนแล้วกันจังหวะนี้ ก็เออจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าตัวนี้นะ perk ที่ผมว่าเหมาะสุดก็น่าจะเป็น perk ที่ผมใช้เลยก็คือไปดูตาม top serv ได้เลยนะ เอาขวากับซ้ายไปแล้วก็ติดไอ้ perk ที่แบบว่า วิ่งไวเวลาเจอ hunt ครั้งแรกเออก็ไปด้วยก็ดีเนาะคือตัวนี้มันเอาตาย ตายยากไปมันไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่นะ เออบอกไว้ก่อนนะสำหรับใครที่เคยเล่นเกมแนวนี้เป็นครั้งแรกนะตายยากจริงไม่ได้ชื่อ perk ของมันนะแต่ว่ามันเอามาจากเกม Dead by Daylight เนาะ perk มันจริงๆแล้ว perk มันคล้ายๆกันเลยนะเพราะสองเกมนี้ก็เขาเคยทำเขาเรียกอะไรเหมือน เป็นความร่วมมือไหมเออแบบว่า ยังไงเพราะจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ย Dead by Daylight หรือว่าดบดนเนี่ยมันอยู่ในคอมนะมันยังไม่มีในมือถือทีมีแบบช่วงเพิ่งมามีช่วงหลังนี่เองเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนน่ะไม่มีทีนะช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด อะไรแบบนั้นมั้ง คือสมัยนี้ยังไม่มีทีนะไอ้ดบไอ้ดบดนมือถืออะ ไอเดนนี่แหละมันก็เลยเป็นดบดนเวอร์ชันมือถือแล้วก็ช่วงหลังมาประมาณสัก สองปีสามปีมั้งเอ่อถึงจะมี Dead by Daylight เวอร์ชันมือถือเนาะ ก็ gameplay เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสำหรับ Dead by Daylight กับ ไอ เดน เนี่ยแตกต่างกันค่อนข้างพอสมควรอย่างแรกเลยก็คือผมเคยไปเล่นแล้วนะไอ Dead by Daylight อ่ะในเวอร์ชันมือถือ ไม่ใช่สไตล์ผมเลยแบบมันต้องปรับตัวเยอะมากอย่างแรกคือ Dead by Daylight อ่ะผมเล่นแล้วไม่รู้ว่า perk หูมันอยู่ไหนเว้ยแล้วคือคุณต้องเล่นแบบไม่มี perk หู คือถ้าเกิดเอ่อคุณไม่ได้เขาเรียกอะไรคุณไม่ได้คล่องเรื่องของ map แล้วก็ไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะบางทีคือหา sur ไม่เจอเลยแบบว่าฮะหา sur อยู่ไหนวะ <laughs> หาไม่เจอแต่เกมนี้มันมี perk หูให้ไงเอออย่างน้อยมันก็พอแบบบอกใบ้อะไรได้บ้างว่าเฮ้ยมันน่าจะอยู่แถวนี้น่าจะไปไหนไม่ไกล <laughs> ถ้าเกิดใครเคยเล่น Dead by Daylight ก็เออลองชวนชวนมาได้นะผมก็คิดว่าเออเบื่อละเกมไอเดนนะก็เลยอยากหาเกมแนวใกล้ๆเคียงมาเล่นดูบ้างนะก็อาจจะกลับไปเล่นดบดนบ้างถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นก็คอมเมนต์มานะแล้วก็เออถ้าเกิดอยากให้เล่นด้วยก็ทิ้ง ไอ ดี ไว้เผื่อ ผมไปโหลดดบดนมาก็อาจจะ add ไปนั่นเองเนาะ โอเคตอนนี้ก็กลับ เข้าเรื่องแล้วดีกว่านะก็จริงๆแล้วสำหรับ skin ตัวละครนี้นะผมมองว่าโอเคเลยนะแจกฟรีแล้วก็ ถ้าเปิดตัวแอนิเมชันอะไรเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างมีแบบท่าทางขึ้นมาหน่อยเนาะสมัยก่อนก็จะแบบยืนหล่อเท่ๆอย่างเดียวเนาะก็ โอเคแหละสำหรับตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครเอ่ออย่าลืมนะครับอย่าลืมไปทำก็ กิจกรรมหมดรู้สึกต้นเดือนธันวานะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทำกันด้วยนั่นเองเนาะง่ายๆนะเราแค่ไปทำกิจกรรมเล่น สองสาม ตาก็น่าจะได้แล้วฉะนั้นอย่าลืมไปเล่นกันนะครับคลิปนี้เอาไปประมาณเท่านี้ก่อนละกันอยากทำอยากให้ทำอะไรต่อคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ